โอเคก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะฮะ
ปวดขาว่ะ
วันนี้ก็อยู่เกมฮอนกันอีกแล้วนะฮะกับ
คิวแดกกูแล้วล่ะ
ที่เราที่มีชื่อว่านะฮะ
เคยเป็นตะคริวป่ะ
<laughs> เรามาตอบอะไรมึง
ตะคริวแดกขา ปวดเลยเฮีย
เปิดคลิปมาเป็นอย่างนี้เลยแม่ง
มันปวดจี๊ดๆอ่ะ
เออปวดจี๊ดๆเลย
มึงเป็นใช่ปะ
ไม่เคย แต่แต่เป็นอยู่เหมือนกันเป็นบ่อยเป็นบ่อย
อ้าว เฮียกูโคตรยังไงไม่รู้อะ แต่มันก็ดีนะเท่ดี
เออเป็นตะคริวเท่ดีนะเว้ย
ไปในน้ำเนี่ยกูตายแล้วเนี่ย
เป็นตะคริวเท่
เดินเป็นตะคริวเนี่ยมันจะปวดปวดใช่ปะ
เยี่ยมเลย เออ
มันจะขยับขาไม่ค่อยได้
เออ
ปวดเลยตะคริว
อืม อืม ทำไมวะสำรวจแป๊บฮะ
เพราะเป็นตะคริวต้องไอ้นี่
เฮ้ย คนนอตมาคนนอต
กินนะ
ผมบอกเป็นตะคริวต้องกระโดดกระโดดตบมือ
เออโดดลงน้ำมันจะหายใช่ปะ
เออหายไปเลยจริงๆวิญญาณมึงก็หายไปเลย
เออ
ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย อืม อืม ยิงมันยิงมัน กูกูตีคลิปเอง
no no เจอต่อ
เจอคลิปแค่นี้ก็บ่นแล้ว
สัตว์
รอแป๊บรอแป๊บ โป๊ะ โป๊ะ ทุบแตกหมดอะจริงๆร่างสลายหมดร่างสลายหมด
<laughs>
เหี้ยทุบเป็นตะปูเลยอะ อะไรครับเต็ดจะเอาหรือจะเอาหรือจะไฟยังไงว้า
เอาเอาเอา
มือลั่นครับมือลั่น
กูว่าไก่อะเชื่อกูปะ
เฮ้ยอย่าไปดูถูกมันตอนช่วงแรก มันอาจจะกดกดผิดก็ได้
ไก่เชื่อกูดิ ไก่
เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวเรามาดูกัน อืม เอ้ยออกเท้าแป๊บ ใจเย็นพี่พี่
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
เออ เฮ้ยมาเลนล่างแล้วไปดิไปดิสวนกันแม่งเลย สวนเลยสวนเลย มุดโคนอตไปแล้ว มุดมุด
สวยมากเลย
มึงไปทำไมล่ะ มึงไปทำไม มึงไปทำไม มึงไปทำไมอ่ะ นี่เข้าเข้าข่ายเข้าข่ายแจกเข้าข่ายแจกอะไรอย่างเงี้ย
กูเก็บรูนไงเฮีย
ไปแจกนี่หว่าอะไรวะ
แจกเดี๋ยวชอบแจก
เออแจกนี่หว่ามึงเนี่ย ชอบเอาของฟรีไปให้เขา
องตาย
ไอ้เหี้ยอย่างนี้ไม่ไหวนะไม่ไหวจะเคลียร์นะ นี่ นี่ผมนี่ยืนขึ้นเลยโอ้
ตันดิเฮียตันดิ
โอ้มึงจะบวกไงเอาเอาเอาดิเอาดิเอาเออ
ตันดิมึงกลัวอะไรวะเฮียแค่นี้มันยากเหรอ
ดิเอาดิ เอาดิเอาดิ
ตอบกูดิมันยากเหรอ
เออไอ้เหี้ยเอาดิสัตว์ตีดิไอ้เหี้ยหนีไปไหนอะตีดิตีดิไอ้เหี้ยตีดิเอาดิตี
ตอบดิว่ามันยากเหรอ
ตีเออไอ้เหี้ยยากตีดิ
ตันดิไอ้เฮียตันไม่มีอีก
ตีดิตันพอง ตีดิไม่ตีอ่ะไม่ตีเนี่ยตีอย่างงี้ตีมันต้องตีเออตีกัดไม้แป๊บตี ตีล่างตีใกล้น่ะตีเออสต็อปแป๊บ
กลับดิไอ้เฮียกลับ
<laughs> สดเกิน
เอามาไอ้เฮียเอาใหม่เอ้ยไปแม่งไอ้วาร์ปไม่มีอีก
แม่ง หยาบไม่พึบ
มีจานยัง
ไม่มี มีแล้ว ซื้อขวดแดงมาฝากด้วย
ไม่ซื้ออ่ะเปลืองตังค์
โอ้กูสายมึงได้คิวนะ
ไอ้เฮียมึงจะร้านกูรู้
มึงต้องไม่เอานะ มึงรู้เลยมึงไม่บอกกูอะ
เดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อโหนอนที่นี่ดีกว่าง่ายๆ
เฮ้ย เออมึงจะไปเอาเลยคนนงคนนอต ยังวิ่งหนีมันอยู่เลย
พวกมึงจัดการคลิปให้กูก่อนเถอะ
ปล่อยไปก่อน ว้ามึงก็รีบยิงไปไหนอะ เออ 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 ทุบตะปูทุบตะปู ยิง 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 ยิงเยี่ยม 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 <laughs> ยิง เอ้ยตีไม่ทัน โหไม่ได้ ไปไหนหมดแล้วล่ะ นี่กลัวจนหัวหดเลยเนี่ย
ถอยไป
หัวนั่นหดเลยนะกลัว ยิง เยี่ยม ดีนายด้วยดิ มึงจะยิงเดียวดิ
ดีครับดีครับ
<laughs> ดีนาย <laughs> มุกนี้มุกนี้ดีนาย ดีดีนายดี นี่มีใครเล่นมุกกับกูเลย
ปวดมือว่ะ
ไปไป บอกแล้ว
มือมันคลิกไม่ไปอ่ะ
บ่อยอย่างงี้เนี่ยแหละทำบ่อย
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
ทำบ่อยอย่างงี้เป็นอย่างงี้แหละมุด
ตัดหนาวไอ้สัตว์
ที่หลังอย่าทำบ่อยนะ เนี่ย ทำบ่อยไม่ดีนะมุด ถึงมันจะทำให้มึงร่าเริงก็เถอะ เดี๋ยวทำให้มันปวดมือนะเว้ย นี่อะไรกูบ่นอะไรของกูเนี่ย มันโดนอีกแล้ววิ่ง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 
ไม่ตันหวา
เอาดิตันหมูตันหมูรอตันหมูอยู่รอตันเออเอาวิ่งอย่างนี้วิ่งอย่างนี้วิ่งงี้พี่คิววิ่งวิ่งงี้พี่คิววิ่งงี้พี่คิว
ตุ่มเปลลุมปะ
อ้าว
ตุ่มเปลลุมได้ปะ
โอ้ย โอ้ยสะดุ้งเลย สะสะดุ้งเลย สะดุ้งเลย โอ้ยสะดุ้งเลยตันกูตันกู ขอแยกตัวละไปแล้ว โอ้โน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 
กูมาช่วยแล้วกูมาช่วยแล้ว
เอ้ยคนนอนคนนอนมาแล้ว โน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 
มีเขาป้อมมามีเลือดให้
โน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  เขามาน่าดูดิ
ตังอ่ะ
ตังเดี๋ยวให้โอนให้โอ้ย โหพวกโยนสุ่มไปเลย แหมได้เวลาออกของแล้ว
ไปมาเยอะเราวนอน
นี่อัพต้องเลยเนี่ย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
คนได้เฟิร์สไม่อัพ อืม อืม ใครทำอะไรวะ นกมาแล้ว นี่ออกขวดเลยฮะ ออกขวดเลยครับ ยิงยิง ยิงดิเอ้ย
ตันแม่งเลย
อืม อืม อืมอย่าหัวยุบกับกูอ่ะมึงอย่าหัวยุบหัวยุบกับกูอ่ะเอ้ยหอก เอ้ยหอกฝั่งเรานี่ว่ะ ลามมันแต่เมื่อไหร่ทุบทุบโอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บ แม่งคนอื่นไม่ล็อกไปยิงยิงแต่กู กูแทงเต็มตัวหรือเปล่าเนี่ย
ซื้อฝากมั้งเนี่ย
ซื้ออะไรหรือ
ที่มันงกว่าไม่แบ่งเลยให้กูเลย
มึงก็ขอมันดิ
ระวัง
บอกนายขอเยือดหน่อย
มึงอ่ะมึงอ่ะมึงอ่ะ
บอกดินายขอเยือดหน่อย
อ๋อขอบคุณคลาส
นี่เห็นป่ะบอกแล้วนายขอเยือดหน่อย
นี่ต้องขอบคุณเขาหน่อย
เฮ้ยกำลังไปด้วย วิ่ง วิ่งดิวิ่ง โหโคนอสช้อปปิ้งเหรอ ไอ้รอนติพี่แป๊บติสิบสามวิ สองละเป็ด อืมโอ้โหยุบไปเลยครับหายไปเลย หายจากโลกนี้ไปเลย
ศัตรูหายไป
อืมทุบ ทุบ
One of your structures is under attack.
ทุบ ทุบเร็วก็อย่างนี้แหละ แหม่ท่าสามนี่ใช้ฟรีเลย ไม่ปวงเปลืองอะไรเลย ชุบ ชุบ เฮ้ย ป้อมตี ป้อมตีรู้สึกฟิน เพียบเลยวะ คนน้อยมีครอบยังวะ เดี๋ยวโดนครอบกันหมด สวัสดี ตัน บอกให้ตันเว้ย มุดมุดซูมรอเลย มุดซูม มุดซูม มุด มุดซูม ยังไงกูว่าละ วิ่งก่อน วิ่งก่อน
Double tap.
โอ้แม่งก็ยิงแต่กูเนี่ย
Now.
แม่งไม่น่าไปนำหน้ามันเลย โอ้ ขอแสดงความเสียใจด้วย เอาอีกแล้ว อะไรก็ยิงแต่กู แม่
แพ้คนกากไม่ได้เลยป้อมนี้
<laughs> ได้ พูดงี้สงสัยไม่อยากเวลแล้วสิ
ไม่ใช่ไอ้คีป คีปมันกากไง
พูดงี้สงสัยไม่อยากเวลแล้วสิ ได้ แล้วก็ยังไม่พานายเวล
เฮ้ยนายเข้าใจผิดแล้วนาย
นายจำเอาไว้ นายจะได้เวล เอ้ย นก นก เอ้ย ลิง ลิง ชอบเรียกนกที กำลังได้ตัวเดียว อะไรวะ กำลังได้ตัวเดียวดาด
ตัวเดียวด่า
อะไรคือตัวเดียวดาด
กูไม่เข้าใจครับ โอ้ไม่เข้าใจนะไม่เหรอไม่รู้ครับ
นี่ภาษาวัยรุ่น นี่ภาษาวัยรุ่นเลย ภาษากุ้งสี
ไหนอะครับไม่ครับไม่ครับเอาหน่อยครับ
บ่นอะไรครับ
ไม่เอาครับไม่ได้ครับ
เออบ่นที่อะไร ซื้อหวานมา แมปแม่งสว่างเกิน ต้องซื้อหวานแล้ว
ก็ซื้อนะไปห้ามครับ
ไม่ซื้อ ไม่ซื้อแมปแม่งไม่สว่าง โอ้ มันมากันอีกแล้วชุดเดิม ให้ต้นใหญ่เว้ย ลบต้นใหญ่ดี บอกให้บนรอนะเว้ย อย่าเพิ่งบวก ฟังคำสั่งจากเขาเนี่ย เขาคือผู้นำ
ผมไม่ฟัง
ไม่ฟังก็ไปข้างหน้าดิ เอาไหนบอกไม่ฟัง
ผมไม่ไป
ไหนบอกไม่ฟังไง
ผมไม่ฟัง
อยู่ในป้อมทำไมไม่ฟังอ่ะ แหม
ผมแค่รอ รอเพื่อให้ครบ
เขาอ้างเยอะจริง
ไม่ได้อ้างมันเป็นเรื่องจริง
เขาอ้างเยอะจริง คนเรามีข้ออ้างเป็นล้าน โอ้ยบวกกันแล้วเหรอ
ผมเป็นร้อยครับ
เปิดอันติ ลูนเฮด สตัน ไล่ตีครับ ตี ตี โอ้โห อีกตัวไม่ได้วะ
โลภ
อีกตัวได้นี่จบเลยโอ้ยคิวไม่ได้อย่ามาบ่น
กูบอกมึงเหรอกูบอกคีปคีปมึงอย่าโลภไปคีป
อ๋อ
ใหญ่
อืม อืม แวนนะแวนแวน
เพิ่มมานากันใหญ่
แวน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  นอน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  ไอ้ฮัมเมอร์นี่ครับออกพื้นเออออก berserk อ่ะ เออออก berserk ก็ berserk วะ เฮ้ยกดผิด รอด้วย รอผมด้วย มาเดมาเดมาเดพวกเยอะนะเว้ยเอาแม่งมาเว้ย แม่งมาเว้ยแม่งมาเว้ย โอ้แม่งมาเว้ย โอ้ยโอ้ยแบ่งปันไปที ของนี้มันต้องแบ่งปันกันหน่อยละ ตุก
What a
โอ้เอา ไอ้ที่เก็บอีกแล้ว
คิวไม่ได้อย่าพูดคิวไม่ได้อย่าพูด
ไรแวะ แม่งแย่งกันหมดเลย <coughs> นี่ดันยาวเลยเนี่ย สิบห้าคอนเลยมั้งเนี่ยอย่างเงี้ย ของเขิงอะไรยังไม่ได้ออกให้เขาดูเลย
<laughs> ป้อมพังแล้วไอ้สัส
เออเออเออดูดูเขาตาย เออเอ้ยไม่ได้อีกแม่งเอ้ยอุตส่าห์รอแล้วนะเนี่ยนี่รอเต็มที่แล้วเนี่ย
Ultimate Warrior. Double tap.
เฮ้ยช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย berserk กูเมื่อไหร่จะได้วะเนี่ย เออมาส่งได้แล้ว berserk เนี่ย ตีต่อตีต่อตีต่อ นี่ โอ้ยเอ้ยมันเล็งกูมันเล็งกู อืม อะไรวะโยนค้อนไม่ได้อีกแล้วแม่ง นี่ค้อนยังไม่หนักพอใช่ไหม คามาน มันมาอีกแล้ว ดูดูดูสู้สู้ฟัดเป็นสู้ฟัด สู้มันสู้มัน Berserk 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 มาแล้วเว้ย berserk มาแล้วเว้ย เดี๋ยวมึงได้หัวเป็นตะปูแน่ เก็บ rune เก็บ rune ไอ้มดอย่านะมด
Onslaught.
มด ถ้าจะเวลต่อมด จริงๆเว้ย
ฮะอะไร
เออ
Savage Six Smackdown.
เยอะเยอะ
อะไรอ่ะ
โอ้แม่งยังไม่กลับกันอีกว่ะดูดิแม่งไม่กลับกันเลย เฮ้ยไปไปเอ็นเลยเอ็นเลย เอ็นตั้งแต่สิบสี่นาทีเนี่ย สิบห้าคอนเลยเนี่ย เอ็นเอ็นเอ็น เอ็นเลยเอ็นเลยโอ้ยทางนี้ป้อม ผิดทางผิดทางมานะ เอ็นเลยเอ็นเลย เอ็นเลย เอ็นเลย
แม่มันจะหอมฉุย
เอ็นเลยเอ็นเลย ลาโดนดิเป็นตัวล่อหน่อย แม่ ทุบทุบ
ทำไมต้องเป็นเรา
ทุบ
ที่อ่อนแออย่างนี
โยนโยน
้
ทุบทุบนี่ไงทุบทุบทุบครับทุบ เอ้ยน่ารักดีว่ะหัวอย่างงี้ หัวแมวแมว กลับบ้านเถอะกู โอ้คอนเลยอ่ะ พวกมึงนี่เล่นโหดป่าเถื่อนกันไปแล้วนะ
เดี๋ยวมึงไปในหน้าป้อมอะ
แค่ป้อมเดียวยันยันเลยบาแหลก
ออกมาคือตายอ่ะ
เถื่อนโอ้โหจริงๆด้วย
กูโคตรเบื่อเลยเจออย่างเงี้ยมันไม่เอาของอ่ะ
กูออก กูออกแค่เบอร์เซอร์เองชนะแล้วโอเคฮะขอบคุณนะฮะที่รับชมเออบ๊ายบาย